ใช้เสียงซาวเลยนะครับ อันนี้ต้องใช้ความสามารถจริงๆ
ท้าวสามนและนางมณฑามีธิดาเจ็ดพระองค์ วันหนึ่งท้าวสามนได้ปรึกษากับนางมณฑาว่า น้องมณฑาจ๊ะ บัดนี้ ธิดาของเราก็โตเป็นสาวแล้ว สมควรที่จะมีพระสวามีได้แล้ว น้องคิดว่าอย่างไรจ๊ะ น้องเห็นด้วยเพคะเด็จพี่ขายิ่งถ้าได้ราชบุตรเขยจากประเทศสมาชิกอาเซียนแล้ว บ้านเมืองของเราน่าจะเติบโต ยืนยั่งโอ้ยั่งยืนค่ะเด็จพี่ขา หอม ไปตามธิดาทั้งเจ็ดมาสิ ถวายบังคมค่ะเด็จพ่อเด็จแม่ นี่เด็ดลูก พ่อและแม่ได้ปรึกษากันว่า บัดนี้พวกเจ้าก็โตเป็นสาว สมควรจะมีพระสวามีได้แล้ว ลูกจะว่าอย่างไรบอกแม่มาสิ ดีเพคะเด็จแม่ค่ะ อ้าว รู้สึกว่ายังมาไม่ครบ แล้วน้องหญิงรจนาล่ะ ไปไหนทำไมไม่ ถวายบังคมจากเด็ดดีหมามี ว่ายังไงล่ะรจนา เห็นด้วยกับพี่ๆเขาไหมลูก แม่บอกไปเรียนปวดหัว แม่บอกเอาผัวเซเยสเด็จแม่ค่ะ ฮะ เจ้าจงไปประกาศลักษณะเจ้าชายจากเลือกสมาชิกสมาคมอาเซียนทั้ง10 เมืองเพื่อให้ธิดาของข้าเลือกคู่เดี๋ยวนี้ ขอเชิญเจ้าชายทุกท่านขอเชิญเจ้าชายทุกท่านประทับเลือกไปค่ะ ชาวสมาคมอาเซียนทั้ง10 เมือง ไม่ว่าจะเป็นไทย ลาว พม่า กัมพูชา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ บรูไน เวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย ต่างพากันมาเฝ้าท้าวสามน ข้าพเจ้ามาจากเมืองพม่ามีชื่อว่าเจ้าชายมองเลยะพะยะค่ะ เชิญเจ้าชายนั่งในที่อันควร
ถวายบังคมพระยาค่ะฮ่องเต้ เจ้า ชายจากโปมีชื่อว่าขี้เจ็บถัง
เชิญเจ้าชายนั่งในที่อันควร เชิญเจ้าชายนั่งในที่อันควร
แต่ว่าไปวัดก็คือไปหน้าคำใดตั้งใจไปฟังตู้เจ้าเตทำสักคำเวลามันก็ผ่านไป พอเลิกฟังธรรมก็เตะพิกมาคำใด โอ้แล้วหาก็ตกใจมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะข้ามาจากเมืองเวียงจันทน์ชื่อว่าหำหน่อยข้าหน่อย ชายนั่งในที่อันควร
อิชิตันมีขายตามร้านเซเว่นเด็ดให้ดับด้วยเย็นๆแล้วเอาฟ้ามาลุ้นลานส่งสายฟ้าเอาเงินมาเพื่อเล่นงานได้เงินมา
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะข้าพเจ้ามาจากเมืองสยามมีชื่อว่าผาแดงพระเจ้าค่ะ เชิญเจ้าชายนั่งในที่อันควรเอาละเอาละ ชายที่เหลือ นั่งในที่อันควร บัดนี้เจ้าชายจากเมืองต่างๆก็พากันมาหมดแล้วเจ้าชอบมนุษยชาติไหนก็เลือกกันได้เลยจ้ะ
หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย
รจนาทำไมไม่เลือกคู่ล่ะลูก เจ้าชายแต่ละคนไม่ถูกสเปครจนาค่ะเด็จแม่ค่ะแต่ในเด็กโลกเจมจิเจมมาไม่มีบ้างหรือคะเด็จแม่ค่ะ ทหาร ยังมีใคร ยังไม่มาให้ธิดาข้าเลือกอีกฮะ
ขอเดชะ เหลือแต่เจ้าเงาะป่าบ้าใบ้ที่เล่นกับเด็กเลี้ยงควาย อยู่ที่อินโดนีเซียคนเดียวพะยะค่ะ
เจ้าไปยืนรอเพื่อรอทักษิณเอาเดี๋ยวนี้ ให้เลือก
오빤 강남스타일. 강남스타일.
ดูนะ เจ้าเงาะป่าบ้าใบ้ข้าเจ้าไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงระวังศีรษะจะขาดจากเสียงเสียแล้ว รจนาดูสิหรือเจ้าจะชอบเจ้าเงาะป่าบ้าใบ้นี่
เจ้าเงาะมองเห็นรจนา มีความสวยงามอ่อนน้อมอ่อนช้อยน่ารัก มีความพอใจยิ่งนัก จึงตั้งจิตอธิษฐานว่า หากนางพระธิดารจนาเป็นเนื้อคู่แล้ว ก็ขอให้เนื้อคู่นางเป็นทองด้วยเถิด เมื่อพระธิดาเห็นลูกเป็นทองจึงส่งมาลัยให้เจ้าเงาะ
นี่รจนา เจ้าชาย จากประเทศต่างๆเจ้าไม่เลือกเจ้ามาเลือกเจ้าเงาะป่าบ้าใบ้ทำให้พ่ออับอายขายหน้า แต่ไม่เป็นไร ข้าจะยกสมบัติ ให้เจ้าครึ่งหนึ่ง แล้วรีบบินไปอินโดเดี๋ยวนี้ เด็กพ่อเด็กแม่ทำไมทำกับรจนาแบบนี้
และแล้วทั้งสองประเทศสยามกับอินโดนีเซียก็เป็นมิตรกันตราบเท่าทุกวันนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว
เฮ้ย เชชา เอ้าชาจับคนช้าใครเขาที่ช้าเอาออกมาเต้นแมงมุมเชชา โอ้ย เอาเก้าอี้ไปเบิดเลยบาทนี้ เคารพประธานก่อนลูก โรงเรียนบ้านหนองปลาน้อยเคารพประธาน วันนี้ครับ มือลง นั่ง ขอเชิญตัวแทนนะครับจากโรงเรียน ดอนยางนะครับดอนยางอีกรอบหนึ่งลูกดอนยางมากล่าวความชมเชยให้กับหนองปลาน้อยอีกรอบหนึ่งแล้ว โอเคเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ขออนุญาต
พี่น้องลูกเสือโปรดยืนขึ้น
ยืนขึ้นครับ
เราจงมากล่าวคำชมเชยพร้อมกันให้กับกองลูกเสือโรงเรียน บ้านหนองปะน้อยด้วยคำว่า เก่งจริงๆ
3 ครั้ง 1 2 3เก่งจริงจริงเก่งจริงจริงเก่งจริงจริงก้าวเสร็จแล้วนั่งลงนั่งลงนั่งลงหมู่สะแดงยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นหมู่สะแดงยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นมือขวาทับมือซ้ายขวาทับมือซ้ายเปรียบกันว่าอย่างไรถ้าพร้อมแล้วอ้าว1 2 3คอยก็บ่ธรรมดาว่าสันเอาตัวมือซั่วๆหน่อยเพราะว่าจะมีผู้แปลอีกบัดนี้
ครับมีผู้ใหญ่ใจดีอีกนะครับ